เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกท่านมาพบกับผมเองนะคะอัลฟาในเกม Roblox กันเลยนะฮะ วันนี้มาอยู่ในเกม เกมเหี้ยอะไรแล้ววะ
Behind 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 behind
SCP ศูนย์ เก้า หก นะฮะ Demonstration ผมจะเล่าประวัติคร่าวๆตอนให้ฟังนะคะ ตัวนี้ มันเป็น เอส ซี พี ที่มันเป็นคนละฮะ แล้วก็มันขี้อายแบบขี้อายจัดๆอ่ะ ก็คือแบบเห็นขี้เห็นเห็นขี้เห็นเห็นเห็นอะไรก็ไม่ได้ เห็นเห็นขี้ใครมันก็ไม่ได้เห็นแบคทีเรียมันก็ไม่ได้นะ ถ้ามันถ้าเห็นแบคทีเรียของมันปุ๊บ โดนฆาตกรรมอย่างอนาถแน่นอน ว้าว นี่นะครับ
นี่
ต้องไปดูใกล้ๆนี่มันปิดตาละแสดงว่ามันอาย
รัสเซียเขาเป็นคนอันนี้ไม่ใช่เหรอเขาเป็นคนทำไม่ใช่เหรอ
มั้ง
อ๋อขังคนไว้อะแบบไม่ไม่ให้กินอะไรเลยสักอย่างอะ
ว้าว มันมาแล้ว
เอ้ยเหี้ย
ว้าว ไปฝึกวิชานารูโตะมา เอส ซีพีแปลงร่าง
นารูโตะ
ตามติดชีวิต เอส ซี พี ว้าว
อยู่ในเนี่ย
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแสงสีแดงอยู่ ตามติดชีวิต เอส ซี พี
อ๋อตัง
ตามติดชีวิต
โน
เอส ซีพีอะไรครับ
มานี่ยูโน่ ไอ้นี่เร็วเร็วเลย
หืม นายอยู่ไหน
ตรงข้างหลังนายเราอยู่ข้างหลังนายตามมาเร็ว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 
โอเค อะไรอะไร
มีครั้งเดียวเร็วเร็วเร็ว แค่ผิดทาง เห็นอะไรแล้วเปล่า
ว้าว มันนั่งอยู่ มันกำลัง depressed อยู่นะนะ ดูดิ
เอออะไรวะ
มันมัน depressed อย่าไป มัน depressed
คืออะไร อ่ะ
he is very depressed ขยับแล้วอ่ะ
มาเร็วมันมาเร็วไปดิจ้ามาเลยจ้า
โอ้ไม่ ใครปิดประตูวะ
ร้อย
เออ สวย เปิดได้อยู่
ไปเลยจ้า
ว้าว นี่ไง มันคุกขึ้นมาแล้ว มันลุกขึ้นมาแล้ว มันลุกขึ้นมาแล้วไปเลยเด้อ ตันตาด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 าตัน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 เพลงโจโจ้นี่หว่า
เลยเด้อ ก็เสียวหลังเลย มัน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 มาแล้วมันมาแล้วนี่เป็นคนโดนฆ่า
โอ้โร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  ต้องเป็นผู้ใช้ Stand
เป็นคนโดนฆ่า
ว้าว นี่มันเลือดไม่ใช่เหรอทำไม map มันมีนิดเดียวเองวะ map โอ้โห map นี่เล็กอยู่นะ
มันไม่ได้มีนิดเดียวหรอก
map มันเล็กอยู่นะ
อืม
นั่นไงฉันเจอแล้วฉันเจอมาแล้ว นี่คือวิธีการไปหา เอส ซี พี อย่างง่าย ต้องไปอย่างนี้ ไม่ อันนี้ผิดทางนี่ว่า This is a พี่จาง
ผี ตกใจหมดไอ้สัตว์เลย
พี่จาง นี่ไงต้องไปทางนี้ย่าเจอ เอส ซี พี ว้าวโอ้โอ้โอ้มันลุกขึ้นแล้ว
ปิโป โตเร็ว
Help me please
เร็ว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 
กูจะตายอยู่แล้ว โอ้ไม่ทางตันทางตันทางตันช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ไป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  มันโกรธแล้ว
เฮ้ย
ว้าว ว้าวหน้านี่แบบ หน้าโคตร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  depressed
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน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 ลุกมันลุกมันลุก
เสียงดังลูก มันตายเหรอ
ตัดทางตัดดิ
มันลุกมาแล้ว ต้องเปิดประตู
เปิดเปิดเปิดเออสวยงาม
yeah
เอาขังเขาไว้ขังเขาเอ้าไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์
ว้าว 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 depressed
It is a jump scare simulator
ไม่นะ มันขึ้นมาแล้ว มันจะไล่ตามคน
เฮ้ยมันลุกแล้วมันลุกแล้ว
มันต้อง มันไล่ตามคนที่กินมันแค่นั้นแหละ
อุ้ยเอ้า
ว้าว น่าอีกแล้วเหรอ
อุ้ยเร็วเหรอ
ว้าว
โอ้ผมมีแค่ห้า sub เองอะคุณทำไงดีผมมีแค่ห้า
ว้าวนี่มัน
sub เอง
เอส ซีพี
อืม
ว้าว ไม่นะ ใครมอง นี่คือวิธีการตามติดชีวิต เอส ซี พี อย่าง depressing
ผมต้องการแค่ห้า sub ครับผม
แล้วก็ เอ็ม เจ HOLLAND ก็มาอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ขอโทษที่บอกช้านะ แต่เขาก็มาอยู่นะ Hello เอส ซี พี Hello there boy เป็นไรเขาเนี่ย ไปศัลยไปศัลยกรรมหน้าใหม่แล้วครับ depressed จัง
แต่เอฟแต่ เอฟ บี ไอ อุ้ยเหี้ยเออเออ
ไม่ใช่นาย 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 ว้าว มันกินใคร ว้าว
ใส่ เอฟบีไอ
มันกิน
ฉีดสเปรย์ เอฟ บีไอฉีดฉีดไทยมันมาเร็ว
ต้องขัง ไม่นะ มันลุกขึ้นมา ใครวะ
หลบ simulator อ้าวมันไม่ได้ลุกเนี่ย
ต้องหลบหน้า simulator หลบหน้า
จ้า มาแล้วเอ้ากูอีกแล้วเหรอ
ตันตาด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 ันฮัลโหล
คุณผู้หญิงมันบังอะ
ฮัลโหล
<laughs>
ฮัลโหล ไอจะมองหน้าอยู่นะ
มันจะเป็นเออเออเออ
เข้าใจไหม คนไหนวะ ฉันไม่ก็ไอเบคอนอะ ฮัลโหล
ห้ามมองห้ามมองหน้าเหรอประมาณนั้นใช่เปล่า
ใช่ ห้ามมองหน้า ฮัลโหล เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก หน้ามึงเหี้ยมาก
ร้อย
นี่ไงท้าทายอำนาจมืด ว้าว ไม่นะอย่าแดกตับผม โอ้โห เบคอน ตายละ
มันมาแล้วกูตาย
ตายละเบคอน เบคอนเว้ย ไอเบคอน ไม่ใช่เบคอนดีนะ เบคอนที่มันใส่หมวกอะ ว้าววิ่งแบบนารูโตะ
อ้าว คือต้องเริ่มวิ่งแบบนารูโตะ
ว้าวโอ้โหวิ่งทั่วแบบ
ไหนวะ
ไม่รู้อะ
ไอ้เนี่ย
ไหนวะว้าววิ่ง แบบนารูโตะ
It is a zoom
เปิดประตูดิกูจะ นี่คือสารคดีตามติดชีวิต เอส ซี พี SCP ศูนย์เก้าหก คือ เอส ซี พี ที่ขี้อายที่สุด ตามติดชีวิต เอส ซี พี ว้าวโอ้ว้าว
อุ้ยเฮีย ตกใจหมด
หลบหน้า simulator
นายนายรู้จักอันนี้เปล่า
ไม่งั้นจะถูกฆ่าตาย
โอ้โหวิโน่นายนายลองกดซูมออกแบบเยอะๆดิ
ฮะ
จะแบบดูแมปได้โคตรง่ายเลย
โว้วใช่แล้ว ว้าว ไม่นะ ใครดูหน้ามัน
ตืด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 
ตันตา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 
ตืดนายลองกด first person ดิ แต่คนเดิน ซูมเข้าอ่ะมันจะแบบ โคตรสยองอ่ะบอกเลย
ว้าว หน้าโคตร ว้าฮัลโหล
นารูโตะ
ว้าว คุณไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย ขนาดคุณแดกตับคนมาแล้วนะเนี่ย ยังผอมแห้งอยู่เลย มันกินใครวะ เสียงมันอยู่ไหน
อันนี้ไงเนี่ยขวามือเจอเลย
ว้าว
เฮ้ย
ว้าว happy happy
ยักษ์ โดนเนี่ย
ว้าว ต้องว้าวไม่นะเบคอน เบคอน
เอ้ยโน่มันสามารถเปลี่ยนแมปได้นี่ว่ะ
ใช่ ฉันรู้แล้ว โอเค ตามติดชีวิต เอส ซี พี ในสาม สอง หนึ่ง ศูนย์
อุ้ย
ว้าว ฆ่าสดๆเลยเหรอวะ มันอยู่ไหนอะ มัน
นี่นี่นี่
ว้าว
เหยียบหัวแม่ง
อย่าไปท้าทายอำนาจมืด ฉันก็เคยโดนมาแล้ว
ไปแล้วจ้า
เย้
<laughs> มันมาเลย
ตามติดชีวิตเอส ซี พี ใน สาม สอง หนึ่ง
เออขังพวกมันเลยเพื่อน
โซโซโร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 
มีใครรอดบ้างไหนในนั้นอ่ะ
ไม่รู้ยังไม่มี ตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมของใครสักคนเลย Hello Bye ว้าว
กูโดนเฉย
ดีก็นายไปมองหน้าเขานายไปกระทืบเขานี่นา ใครไปมองหน้า
ไอ้โน้นมองหน้า
ว้าว เบคอน เบคอนพี่จีน พี่จีนเบคอน ปิดมันปิดมันปิดสวย โอเค นี่คือการตามติดชีวิต เอส ซี พี สุดท้ายแล้วนะฮะ
ขังแม่งเลยนี่ อุ้ย
ตามติดชีวิต เอส ซี พี ต้องเปิดประตูไว้ พวกนายจะได้เห็นด้วยไงดิ เปิดประตู
เดี๋ยวคนติด
นั่นไง
เฮ้ยนายปล่อย เอส ซี พี ออกไปได้ไง
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ
เดี๋ยว
ก็สำหรับผู้ชายขี้อายนะฮะ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe บาย
โอฝากช่องนี้วิดีโอขึ้นไป